สวัสดีครับคุณผู้ชม มายาทีวี award สองพันยี่สิบสี่ รางวัลศิลปินลูกทุ่งแห่งปีนะครับ จะเป็นศิลปินท่านใดนะครับ และวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปสรุปผลคะแนนตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ และผลคะแนนจะมีศิลปินท่านใดบ้างที่คุณผู้ชมติดตามผลคะแนนล่าสุด และจะอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ ตามไปดูกันเลยนะครับ เริ่มจากอันดับที่ สิบ อันดับที่ เก้า โดยผลคะแนนจะเท่ากัน ได้แก่ เอ็ม จี สิบ ครูเต้ยอภิวัฒน์คะแนนอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ็ม จี หก ลำไยไหทองคำคะแนนอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันดับที่ แปด เอ็ม จี สอง เบลนิพาดา คะแนนอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันดับที่ เจ็ด และอันดับที่ หก ผลคะแนนเท่ากันนะครับ เอ็ม จี แปด มีนตรา อินทิรา ผลคะแนนอยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ็ม จี สี่ ธัญญาอาสยาม ผลคะแนนอยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ อันดับที่ ห้า เอ็ม จี เจ็ด แอนอรดี ผลคะแนนอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ สี่ เอ็ม จี เก้า มนแคนแก่นคูน ผลคะแนนอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันดับที่ สาม เอ็ม จี สาม นุกธนาดล ผลคะแนนอยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันดับที่ สอง เอ็ม จี ห้า ต่ายอรทัย ผลคะแนนอยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ และอันดับที่ หนึ่ง เอ็ม จี หนึ่ง ไรอัลกาจบัณฑิต คะแนนอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ และนี่ก็คือการสรุปผลคะแนนล่าสุดในวันนี้ และยังเหลือเวลาให้คุณผู้ชมร่วมกันโหวตได้ไปจนถึง สิบห้า กันยายนนี้นะครับ และคุณผู้ชมนะครับ สามารถร่วมโหวตให้ศิลปินได้ทาง เอส เอ็ม เอส ส่งมาที่ สี่หกแปด เก้าเก้าแปดแปด หนึ่งโหวตเท่ากับ หนึ่งคะแนน ครั้งละ หก บาทนะครับ และอีกหมายเลข สี่หกแปด เก้าหกหกหก หนึ่งโหวตเท่ากับ สิบ คะแนน ครั้งละ หกสิบ บาทนะครับ และอีกช่องทางการโหวตผ่านคูปอง Big Vote สามารถสั่งซื้อได้ทาง Facebook มายาทีวี คูปองหนึ่งใบสามารถโหวตได้ ห้าสิบ คะแนนนะครับ รีบโหวตให้ศิลปินที่ท่านรักกันเยอะๆนะครับ และนี่ก็คือการสรุปผลคะแนนล่าสุดในวันนี้ หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวใหม่ ฉับไวทุกวัน ติดตามได้ที่ NSP หนึ่งเก้าแปด สวัสดีครับ